สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ของยายบุญสุภสุคน กินข้าวพี่น้องกินข้าวผัด ข้าวผัดพี่น้อง ตั้งแต่มื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวบ่แม่นแต่มื้อเช้าดอกแต่วังสวยเดะล่ะเนาะข้าวผัดหมู บ่ใส่บ่ใส่ดอกน้ำปลาคิดว่าคือสิเป็นตาเค็ม ฮะ อืม ร้อนร้อน หมอก็อาบน้ำแล้วพี่น้อง สิเว้าสิเว้ามอยเรื่องพ่อใหญ่สู่ฟัง เดี๋ยวกินข้าวจากค่ำก่อน อยู่ชั้นเดียวกันพี่น้องอยู่ชั้นเดียวกัน อยู่ชั้นเดียวกันกับพ่อใหญ่แต่ว่าอยู่คนละห้อง อ่า เราได้ เราได้หนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าหกยายบนได้หนึ่งสองหกห้า แต่ซื้อเลขห้าหกหกห้าอยู่งวดนี่ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อนสิเม้ามอยสู่ฟัง โอ้ยเอาหยังตัดละบัดนี้ พี่ฉีกบ่ออก ว่ามันสิว่ามันสิเข้มบ่เข้มพี่น้อง เงียบเงียบเนาะ จะว่าเขามีคนบ่มีคนจะว่าเขาอัน มีแขกบ่มีแขกดอกพี่น้อง ยายบุญมาก็เห็นฝรั่งก็เห็นอยู่สามสี่คนสวนกันอยู่ทางขึ้นหน้าฟอน มีอัน แล้วก็มีฝรั่งผู้หญิงผู้หนึ่งขึ้นมานำกันแล้วก็ อันผู้หญิงไทยผู้หนึ่ง ขึ้นมาชั้น ชั้นสิบสองนี่ล่ะนำกัน วันนี้พ่อใหญ่น่ะลงเครื่องตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสองโมง จั่วจีอัน อีหยังแล้วจั่วสิได้ออกจากสนามบิน สุวรรณภูมิ มาฮอดทีหลังยายบนอีก ตอนที่เราลงเครื่องนั่นบ่ายสองยายบนยังอยู่อั่น ยังอยู่สระบุรีอยู่เลย ยายบลมาเช็คอินก่อน เช็คอินก่อนบัดนี้ได้ ได้เบอร์ห้อง ได้เบอร์ห้องได้ ชั้นรู้ว่าได้อยู่ชั้นใด รู้ว่าได้เบอร์ห้อง อ่าเข้ามาในห้องแล้วก็เลยถ่าย ถ่ายไอ้คีย์การ์ด นำเบอร์ห้องให้เลา บัดนี้เลานำก้นขึ้นมาพี่น้องเลามาเช็คเช็คอินนำก้นยายบล นำก้นขึ้นมาบัดนี้ อ่าเลามาเคาะประตู อืม มันอยู่ชั้นเดียวกันไง มาเคาะประตูยายบลก็นึกว่ามันพนักงานโรงแรม พนักงานโรงแรมมาถามหยังหรือเปล่า ก็เลยไปเปิดประตู ก็ยืนทื่อๆอยู่หน้าห้องพี่น้อง Hello darling <laughs> เราว่า Hello darling ว่าซั่นเนาะยายบลก็เหลียวเบิ่งหน้าแล้วก็สูงยายบลก็เหลียวเบิ่งหน้า wow darling ว่าซั่นว่าลูบกอดกันพี่น้อง ลูบกอดกันแล้วก็ ลากกระเป๋าขึ้นมา อืมเราก็ลากกระเป๋าขึ้นมายายบลก็ อันเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้ว ว่ายายบลก็แหงนลงนะ wow darling นะก็เลยลูบกอดกันแหมพี่น้องมันจะหยิกหัวกันยังว่า บัดนี้ก็เลยอืม อันเลยถามแล้วว่าอั่นไสห้องห้องอยู่อยู่ไสแล้วก็เลยสิไปทางนั้นห้องฉันอยู่ทางนั้น เดี๋ยวฉันอาบน้ำเดี๋ยวฉันเฮ็ดหยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันทักหา แล้วว่า wow you beautiful <laughs> นะ กอดเฮาพี่น้องลูบกอดกันแหม บัดนี้อันพอไปฮอดห้องพอไปฮอดห้อง คือสิวางกระเป๋าปึ๊บส่งข้อความเลยปังเป้งมาเลย อิหยังที่รักเธอน่าฮักเธอเธอสวยมากฉันคิดแล้ว เอ่อว่าเธอต้องสวยเธอสวยขึ้นมากเธอสวยจริงๆเพิ่นว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่ายายบลน่ะงามกว่าอยู่ในอั่นอยู่ในอั่นวิดีโอคอลอยู่ในโทรศัพท์ <laughs> เธอใส่ชุดชุดเดทสีเหลือง สวยมากที่รัก บัดนี้ ไปแต่ไปฮอดห้องเนาะอาบน้ำอาบหยังแล้ว อาบน้ำอาบหยังแล้วเพิ่นอยากมาเห็นหน้าเฮาอีกเคาะประตูป๊อกๆอีกเด้บัดนี้อืมพอเคาะประตูป๊อกๆอีกเอาหยังมาให้ฮู้บ่พี่น้อง เอาแมสแพ็คหนึ่งมาให้แล้วก็เอายาสีฟันอัน อ่าที่เพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นน่ะเอายาสีฟันมาให้แล้วก็ อ่าเอายากันยุงพี่น้องยากันยุงที่เป็นน้ำ โอ้หาทางอยากมาเบิ่งหน้าเฮามันหยังเด้ อืมเพิ่นเลยถามว่า อยู่กินข้าวไป เลยว่าฉันไม่ให้กินเดี๋ยวฉันเจียม สั่งอาหารขึ้นมากิน ฉันอาบน้ำเซาไม่แห้งก่อน เพิ่นก็เลยว่า เธอออเดอร์เลยเธอสั่งขึ้นมากินเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เธออยากกินหยังเธอสั่งขึ้นมาเดี๋ยวฉันจ่ายเองว่าซั่น ออกไปข้างนอกบ่ได้แล้วก็ออกไปบ่ได้เนาะ ตอนนี้ ยายบุญก็เลยไปอาบน้ำ พนักงานโรงแรมก็เลยโทรขึ้นมาถามว่า สิสั่งอาหารขึ้นห้องบ่ก็เลยว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวสิโทรลงไปใหม่ อืม แล้วมันก็เริ่ม อาบน้ำแล้วก็เลยโทรลงไป เมนูบ่หลายอย่างพี่น้อง นี่ข้าวผัด ข้าวผัดหมูไข่ดาว อยู่บ้านบ่เลี้ยงเสียข้าวผัด ถามเฮา พนักงานแล้วเขาขึ้นมาส่ง เดี๋ยวเพิ่นก็เลยถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปลงไปให้ว่า อันท่านได้รับอาหารแล้ว พนักงานเอาขึ้นมาส่งแล้ว เพิ่นถามอีกเด้อืม ที่ห้องเธอมีน้ำไหมที่รักอืมอยากเอาน้ำมาให้ <laughs> เที่ยงคืน เขาจังสิโทรขึ้นมาบอกผลผลอ่าตรวจแต่ว่าเราอยู่สนามบินเราก็ตรวจแล้วเด้อยู่สนามบินกับผลเป็นลบ แต่ว่ามาโรงแรมก็ต้องตรวจอีก สองร้อยเก้าสิบนะคะ ข้าวกล่องนี่ สองร้อยเก้าสิบ มื้อเช้าบ่ได้กินเอิ้นมื้อเว้นบ่ได้กินข้าว เพราะว่าเราบ่ได้มารถทัวร์ สายยาวพี่น้อง บ่ได้มารถทัวร์สายยาว กินข้าวมาจากบ้านสองสามค่ำพอท้องบ่แบบว่า พอท้องมันบ่ขึ้น บัดนี้อั่น มาฮอดประไทยก็ก็คิดว่ามันสิได้ขี่ขี่รถทัวร์เนาะสิขี่ขี่รถทัวร์สายยาวมา มันบ่แม่น รถมันเต็มก็เลยขี่รถแดง ขี่รถบัสแดง จากประไทยมาลงโคราช บัดนี้ก็มาขึ้นต่อโคราชก็สองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทบ่มีหยังให้พี่น้องก็มีแต่ อ่าน้ำขวดหนึ่งกับผ้าเย็นผืนหนึ่ง นครชัยแอร์ เพิ่นก็แบบว่าตอนอยู่เทิงเครื่องเลาก็บ่ on บ่ on โทรศัพท์เนาะ บัดพอเราลงเครื่องแล้ว เราลงเครื่องแล้วเราจั่งค่อย on แล้วก็ทักมาว่าตอนนี้คุณอยู่คุณอยู่ไสอยู่ในรถบัสแม่นบ่ ใกล้สิฮอดแล้วยัง ตอนนี้ฉันถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วกำลังอ่า test โควิดอยู่อิหยังนี่ล่ะ อ่าก็เลยว่าฉันยังบ่ทันได้ฮอด อยู่คงจะฮอดก่อนฉันอิหยังประมาณนี้ยายบุญคือแชตคุยกันบัดนี้เลาก็หายไปสักพักหนึ่ง บ่ on บ่ on เฟซบ่ on อ่า WhatsApp บัดนี้เลาก็มา on อีกเทื่อหนึ่ง อ่าว่าฉันกำลังรอรถอยู่รถแท็กซี่บ่บ่มาอิหยังประมาณนี้ล่ะรถบ่ไปรับ บัดนี้พอยายบลฮอดอั่นนครชัย ฮอดนครชัย เลาส่งรูปมาให้เลานั่งอยู่ในแท็กซี่นั่งอยู่ในแท็กซี่กำลังมาโรงแรม บัดนี้ยายบลนำนำก้นมา เดี๋ยวยายบลฮอดก่อน เลาว่ารถมันติดว่าซั้น รถติด ยายบลมาเช็กอินก่อนขึ้นห้องก่อน ได้ห้องได้หยังก่อน ถ่ายรูปไปให้เลา เลาเช็กอินนำก้นลากกระเป๋าขึ้นมา มาเคาะห้อง มื้อนี้คือสิบ่นอนดอกบ่นอนบ่นอนแท้แน่นอน ขนาดอยู่ชั้นเดียวกันเห็นหน้ากันแล้วฉันคิดถึงเธอ <laughs> มื้ออื่นก็บ่รู้ว่าสิพากันเช็คอินสายปานใดแต่ว่าคือเฮาเข้ามาพักมื้อนี้เข้ามาพักในคืนนี้ไม่ให้เกินสองทุ่มวันพรุ่งนี้อืมเช็คเอาท์ออกบ่เกินสองทุ่มวันพรุ่งนี้มื้ออื่นพี่น้องก็เดี๋ยวจั่งใดให้พ่อใหญ่เลาอ่าให้เขาโทรขึ้นมาบอกว่ามีผลเป็นลบซะก่อนแล้วจั่งค่อยคุยกันว่าเฮาสิเช็คเอาท์ประมาณจักโมงแล้วก็เดินทางต่อไปที่โรงแรมอ่าหัวหินอินเลิฟพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดติดตามนะคะติดตามห้องแล้วถามว่าห้องโอเคบ่เธอมักบ่ห้องโอ้เวอร์วังอลังการมากพี่น้องเวอร์วังอลังการแฮงอันอ่างก็บ่ได้แบบว่าบ่แม่นห้องอาบน้ำอันแบบแบบมีห้องอันนั้นนะมีอ่างอย่างเดียวมีอ่างอาบน้ำอย่างเดียวก็คือลงไปอาบเปิดน้ำอุ่นน้ำหยังฝักบัวในอ่างเลยนอนอาบน้ำในอ่างห้องน้ำใหญ่ใหญ่คักพี่น้องโอเคอยู่เตียงเติงอิหยังเขาก็โอเคอยู่ถือว่าใช้ได้ยายบนหนาวมุดเข้าไปนอนปิดปิดแอร์เลยเด้ยายบนปิดแอร์ไว้เรียบร้อยเอาล่ะพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้น เอฟ ซี ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแทนยายบ่ยายบนเดี๋ยวหัวตอนตอนว่าอันมาเคาะห้องเฮาน่ะลากกระเป๋ามาน่ะแทนที่สิไปห้องเจ้าของซุก่อนบ่เด้ลากมาห้องเฮาเคาะประตูป๊อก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 ยายบนคิดว่าแม่นพนักงานฟ้าวไปเปิดประตูจะเปิดประตูไว้นั่น darling มันว่า Hi darling มันน่ะยายบนก็เหลียวเบิ่งหน้าแป๊บนึงเนาะเหลียวเบิ่งหน้าแงนเบิ่งหน้าว้าว darling ลูบกอดกันพี่น้องเดี๋ยวก็ทำท่านั่นทำท่านี่เอออยากมาเอานั่นเอานี่มาให้เอ้าทำนั่นล่ะพี่น้องกินข้าวเรียบร้อยแล้วพักผ่อน